ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ มีพระกฤษดาภินิหาร ปรากฏไปทั่วทิศน้อยใหญ่ทั้งมวล ทรงเสวยสิริราชสมบัติในเมืองเชียงใหม่ เป็นใหญ่ในลานนาประเทศ พระองค์ทรงมีความตั้งใจจะอุปถัมภกเพื่อยอยกพระพุทธศาสนา วันหนึ่งพระองค์ทรงสดับพระธรรมเทศนา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการปลูกต้นไม้มหาโพธิ์ จึงดำรัสให้เสนาอำมาตย์ไปพิจารณาหาสถานที่อันสมควร ในการสร้างมหาโพธิธาราม เมื่อพระองค์ได้พืชไม้มหาโพธิ์จากพระภิกษุผู้ไปลังกา นำเอาเมล็ดไม้มหาโพธิ์กิ่งเบื้องขวา และนำมาถวายเพื่อปลูกไว้ในพระอารามที่พระองค์ทรงสร้าง และทรงตั้งพระนามเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า วัดมหาโพธาราม ให้ตกแต่งสถานที่นี้ให้เป็นดุจดังว่า สถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมโพธิญาณ และสร้างที่สัตตมหาสถานให้ครบทั้งเจ็ดแห่ง เพื่อน้อมระลึกถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธ